กลับมาต่ออีกครั้งหนึ่งคลิปที่แล้ว เจ็คกี้โดนพ่อ ใช้เข็มขัดอะไรก็ไม่รู้มาฟาด นี่อันนี้คือ EP ห้า ต่อเลย ต่อให้กันที่เดียว มาดูกันดิ วิ่งวิ่งเจ็คกี้วิ่ง
ปัง
โอ้เชี่ย
มึงถ่ายอะไรวะ คนเขารอดูเยอะ ใช่ไหมครับน้องๆนะอะไรคนดูอะไรมึง เออช่างเหอะ ไปนู่นแล้ว
เจ็คกี้ครับครับ
อุ้ยพ่อ โอ้อะไรอีกวะ จะไปไหนโอ้ยเหี้ยกลับมาดิแจ็คกี้ เดี๋ยว สุดไอ้ในบทที่เราคุยกันมันไม่มีอย่างนี้ไม่ใช่เหรอวะ ไม่รู้ดิ มีปะวะ พี่มีปะ
อ้าวสู้กันก่อนดิ
มีนะครับ เนี่ยบรรทัดที่ห้าร้อยอ่ะ ใช่ บทมีอยู่ เล่นต่อเลย ไปคุยปกติกันดีกว่า ก็ได้จะจะตีต่อก็ได้แต่ถ้าเหนื่อยก็คุยกันดีๆก็ได้ ไม่ว่ากัน โอเคผมก็เริ่มเหนื่อยแล้วไปคุยปกติกันดีกว่า โอเค ตามนั้นทำไมมีอะไรไม่บอกวะ โอ้ก็ดูมึงทำโทษลูกดีแต่ละอย่างโอ้ไหนแดงแก่เข็มขัด แล้วก็ปืนเช็ดโอ้ดีไม่ดีมึงไม่เอามีดมาเหรอเนี่ย
เออ สารพัด
ต่อไปนะไอ้เหี้ยพวกมึงหุบปากนี่จะเอาเปล่าเงินเดือนน่ะไอ้เหี้ยถ้าอยากเอามึงก็เงียบปาก
อืม อืม
ไหนมันเป็นยังไง มันเกิดอะไรขึ้น เล่ามาดิ ก็ผมไม่รู้ไง จะไปรู้ได้ไงเนี่ย มึงต้องรู้สิวะ ก็ผมเดินออกมากินข้าว แล้วมันอยู่ดีๆมันก็อยู่ตรงพื้น ไม่รู้มันไปอยู่ได้ไง มึงก็เสียกูเหรอวะ
อุ้ย
โอ้ผมก็ขอโทษจริงๆไงพ่อ ไม่รู้จริง ๆ เออ ก็แค่นั้น อย่างน้อยมึงก็เป็นลูกกูอะโอ้โหคนเป็นลูกพ่อนี่ต้องล่อเขาลงเย็นเลยปะเนี่ยอ้าวหรือมึงอยากจะเข้าจริงๆ
อืม
เฮ้ยพ่อ พ่อชิบหายแล้ว อะไร มีเชี่ยอะไรอีก ดูดูดูตรงนู้นดิ อะไรวะ มีเชี่ยอะไรอีก
โอ้ไม่ โจร
เฮ้ยเชี่ยมึงทำเชี่ยรถกูน่ะ
โจรขโมยรถ จบ จบ อี พี ห้าไป ขอบคุณครับ